ผู้ว่าเชียงใหม่สั่งเข้มงวดการจุดและปล่อยโคมในช่วงเทศกาลฝ่าฝืนมีโทษหนักเชียงใหม่เข้มงวดมาตรการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของประชาชนในการจุดและปล่อยโคมลอยโคมไฟโคมควันหรือวัตถุอื่นใดคล้ายคลึงกันขึ้นไปสู่อากาศหากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าได้มีการประกาศมาตรการป้องกันและรักษาความปลอดภัยและการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนในการจุดและปล่อยโคมลอยโคมไฟโคมควันหรือวัตถุอื่นใดที่คล้ายคลึงกันขึ้นไปสู่อากาศในงานประเพณียี่เป็งซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11-12 พฤศจิกายน 2562 เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและเพื่อป้องกันอันตรายรวมทั้งความเสียหายที่จะเกิดแก่อากาศยานชุมชนและประชาชนจังหวัดเชียงใหม่จึงได้กำหนดมาตรการป้องกันและรักษาความปลอดภัยและการรักษาความสงบเรียบร้อยแก่ประชาชนธัญรัตน์ เซนสีผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน